Pentel GraphGear 1000 นะครับ GraphGear 1000 ด้ามหนึ่งประมาณ 200 ปลายปลายถึง 300 กลางๆ แล้วแต่ร้านนะครับ อย่างบางร้านในออนไลน์ก็อาจจะขายอยู่ 280 อย่างเงี้ย บางร้านหน้าร้านก็ 350 330 อะไรเงี้ยนะครับ ลิงก์ราคาแล้วก็อะไรพวกนี้ที่จะซื้อกันก็ผมจะให้ไว้นะครับ เป็นแท็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใน Shopee Lazada อะไรหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ไว้ เผื่อว่าดูรีวิวแล้วเฮ้ยมันน่าใช้ว่าอยากจะซื้อมาใช้นะครับ ทั้งเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว หรือว่าจะเป็นน้องๆ ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ตามนะครับด้ามหนึ่ง 200-300 นี่ปัจจุบันถามว่าแพงไหมก็มีราคาประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกจนรู้สึกว่าแบบคุณภาพไม่ดี จริงๆ ผมก็ไม่ได้ชี้วัดของด้วยราคาหรอกนะครับ ก็คือผมใช้งานมันมา มากกว่า 3 ปีนะครับ 5 ปี 3 ปี 7 ปีแบบนี้นะครับ พวกนี้จริงๆ ผมซื้อมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วมั้ง หรือว่า 2019 นี่แหละ ช่วงโควิดนะครับ นานแล้ว ช่วงนั้นก็มีมาใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งเจ้า GraphGear 1000 หรือ GraphGear 1000 เนี่ยเขามีไส้ขนาด 0.4 0.5 ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้นำมารีวิววันนี้นะครับ เพราะว่า 04 ผมยังไม่ได้ซื้อ ส่วน 05 เนี่ยก็ไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวค่อยนำมารีวิวซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับ นี้เป็น 03 09 07 นะครับที่มีนะดินสอกด mechanical pencil หรือว่าดินสอสำหรับร่างแบบนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะมีการพัฒนาต่อมาจากกราฟ 500 นะครับ GraphGear 600 อะไรพวกนี้นะผมเรียกชื่อรุ่นถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ด้วยการออกแบบบริเวณปลายแล้วก็ grip แล้วก็คลิปใหม่นะครับ ซึ่งน่าสนใจนะครับ วัสดุที่นำมาผลิตตัวดินสอนะครับ ตั้งแต่บริเวณหัว grip แล้วก็ตัวท่อด้ามนะครับ เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ มันเลยทำให้ราคามันสูง แล้วก็เจ้ารุ่นนี้มันมี limited edition ด้วย แต่ทั้งหมดนี้อันนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่ limited ก็เลยทำให้ราคามันไม่ได้โดดไม่ได้ลอยมากมายนะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่ยังซื้อได้อยู่นะ 200 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าบางทีเราหมดเงินกับเรื่องไร้สาระในชีวิตมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสาระอย่างเช่นคนที่เขียนแบบ หรือว่าคนที่วาดภาพจริงจังนะครับ รวมถึงน้องๆนักศึกษาที่ต้องการจะซื้อเครื่องเขียนที่มีคุณภาพ แล้วก็ใช้ไปยาวๆเนี่ย ผมว่าทั้งการเรียนการสอบผมว่าได้เลยนะครับ ดีเลยนะเรามาดูกันที่การออกแบบนะครับ หัวดินสอเนี่ยจะเป็นท่อส่งนะครับ ซึ่งซ่อนอยู่ข้างในนะเวลาเราจะใช้งานเราก็แค่คลิกตรงสวิตช์หรือว่าปุ่มท้ายตรงนี้นะครับ หัวมันก็จะถูกดันยื่นออกมานะครับ แล้วการคลิกแต่ละครั้งก็จะเป็นการดันไส้ให้ยืดออกมา ซึ่งตัวอย่างตรงนี้จะเป็น 03 นะครับ เป็นไซส์ที่เล็ก น่าจะที่สุดของซีรีส์ของเขานะครับ หัวจะยืดออกมาตลอดเวลานะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ต้องการจะเก็บหัวกลับเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่พกพาดินสอบางทีทำตก กระแทกนะครับ หัวมันเบี้ยวมั่ง หัวมันตันไส้หัก ต้องการจะ protect ปลายมัน แล้วก็ป้องกันไม่ให้หัวเนี่ยไปทิ่มตำกล่องดินสอ หรือว่ากระเป๋าสำหรับเก็บดินสอกระเป๋าเสื้อนะครับ ก็สามารถจะพับกลับเก็บกลับเข้าได้ ด้วยการกดคลิปตรงท้ายตรงนี้นะครับ หัวมันจะถูกดึงกลับนะครับ แบบนี้แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวตูดดินสอจะเด้งออกมาพร้อมใช้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะใช้งานอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเก็บก้นมันก็จะยื่นออก แล้วก็ตัวท่อดึงตัวปลายเข็มออก ซึ่งหัวที่ยื่นออกมานี้จะยื่นออกมาประมาณ 4 มิลลิเมตรนะครับ ทั้งหมดเลยนะทุกตัวเลย ทำให้การขีดเขียนขีดเส้นวาดภาพหรือว่าการร่างแบบทำได้ง่ายด้วย แล้วก็หัวเนี่ยจะถูกป้องกันด้วยการดันคลิปหลบกลับด้านในแบบนี้นะครับ บีบปุ๊บมันก็จะดึงกลับทั้งหมดเลยนะครับทำให้ปลอดภัยในการพกพา ลดความเสียหายของอุปกรณ์ ลดความเสียหายของวัสดุอุปกรณ์กระเป๋าที่จะไปถูกไอ้ปลายแหลมๆมันทิ่มทะลุนะครับ ส่วน grip section เนี่ยจะประกอบไปด้วยวัสดุ 2 อย่างด้วยกันก็คือ ที่เราเห็นเป็นสีเงินนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งหมดเลยนะครับทำให้ดินสอมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับแต่ว่าก็มีน้ำหนักมากกว่าดินสอธรรมดานะเพราะว่ามันเป็นโลหะเนาะเดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ น้ำหนักดินสอพร้อมใช้อยู่ที่ 20 กรัมโดยประมาณนะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบวกลบนิดหน่อยนะเพราะไส้แต่ละตัวเนี่ยมันมีไส้กาไฟที่ใหญ่เล็กต่างกัน ผมใส่ไส้ไว้สำรองหลายอันบางทีใส่ไว้ 5-6 อันเลยข้างใน ตัวปากกาหรือว่าดินสอนะครับที่ทำด้วยอลูมิเนียมก็จะทำให้มีความรู้สึก feeling แบบพรีเมียมอ่ะเพราะมันเป็นโลหะมันไม่ใช่ไม้ไม่ใช่พลาสติกนะครับมีน้ำหนักประมาณ1ศูนย์ถ่วงเนี่ยของเขาจะอยู่บริเวณกึ่งกลางของด้ามพอดีนะประมาณนี้นะครับบางรุ่นก็จะเป็นศูนย์ถ่วงอยู่บริเวณด้านหน้าทำให้น้ำหนักกดต่ำลงเวลาขีดเขียน อันนี้ก็จะทำให้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ส่วน grip นะครับจะมี no ring หรือว่าเป็นลายกันลื่นแบบ diamond ซึ่งบากไว้บนร่องอลูมิเนียมนะครับท่อกลมๆแบบนี้ แต่ส่วนที่เป็นปูดๆรีๆขึ้นมาตรงนี้จะเป็นซิลิโคนยางสังเคราะห์หรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับเขาทำยื่นออกมา แล้วเขาก็จะทำเป็นสีรับกันกับตัว marking ของแบรนด์นะครับ ซึ่ง Pentel เขาจะใช้ mark 0.3 เป็นสีน้ำตาล 0.4 เป็นสีเขียวนะครับ 0.5 เป็นสีดำนะครับดำหรือว่าเทาเข้มนี่แหละ ซึ่งผมไม่มีมาโชว์นะครับ แล้วก็ 0.7 จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ 0.9 จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะทำ grip ตรงนี้เป็นสีตามลักษณะของไส้ที่รุ่นนั้นเลยนะครับ นอกจากนี้จะมีคอล่าเป็นสีให้เราทราบด้วย นอกจากตรง grip ตรงนี้นะครับ เวลาเราจับอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเนาะ มองข้างๆแบบนี้นะครับ มือมันบัง แต่ตรงนี้เรายังเห็นอยู่นะครับ ง่ายๆ แล้วก็อ่านได้เลยข้างๆว่าจะเป็น PG ก็คือ Pentel Graph Gear นะครับ 1019 1017 แล้วก็ 1013 นะครับ อันนี้ เอา tag ผมลอกไปแล้วนะครับโทษทีไม่มีอยู่แล้ว มันจะเป็น tag ติดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ดูที่ tag ก็ดูที่บริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับ GraphGear Pentel PG 1013 1017 1019 ถ้าเป็น 0.5 ก็ 1015 114 ก็เป็น 0.4 นะครับ แล้วก็ตรงท้ายยังมี mark บอกอีกเป็น .9 .7 .3 นะครับ แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้ ไม่พออีกด้านบนตรงนี้ยังมี mark บอกอีกนะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าเป็น .9 นะครับ .7 .3 นะครับ ตามไส้ที่เราเลือกใช้งานเวลาเราเสียบไว้ในกระป๋องเก็บนะครับ บนโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหม ชัดเจนแล้วก็มีสีบอกด้วยนะครับ ปุ่มกดเป็นโลหะหมดเลยนะอลูมิเนียมแบนๆใหญ่ๆ แล้วก็คลิปก็เป็นโลหะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหล็กโครมนะ ไม่ก็เป็นสเตนเลสนะครับ ซึ่งหนีบง่ายแล้วก็หนีบแน่นด้วยบีบแล้วหนีบปล่อยนะครับ จะเอาออกก็บีบแล้วดึงหนีบแน่นกว่าคลิปแบบสไลด์ธรรมดานะครับ ส่วนตรงนี้ที่เห็นเป็นช่องนะครับ จะเป็น lead grade ก็คือเวลาเราจะเปลี่ยน เราก็ต้องคลายตัวท่อนิดนึง แล้วเราสามารถจะเลือกนะครับ เลือกเขาเรียกว่าเกรดของนี่ครับ หมุนมันจะหมุนยากนิดนึงเพราะมันแน่นนะครับ แล้วเราจะเลื่อนนะครับ เลื่อนเกรดของตัวหมุนยากมันแน่นนะครับ มันจะเลื่อนเป็น HB เป็น B นะครับ ตาม marking ได้นะ อันนี้หมุนไม่ค่อยสำเร็จมันแน่น สมมุติหมุนมานิดนึงเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเป็น B เป็น 2B นะครับ อันนี้ว่างไม่มีอะไร H นะครับ HB ครับ เลือกใช้งานอะไรก็หมุนไปคาไว้อยู่ตรงนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานเจ้าดินสอรุ่นนี้ได้นะครับ เผื่อบางทีงงไงว่าเราใส่ไส้อะไรไว้นะครับแล้วเราจำไม่ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถจะหมุนเลือกไว้เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้ 2B บ้าง HB บ้างนะครับ ก็จะได้ไม่สับสนเวลาหยิบดินสอไส้เดียวกันนะครับ ไส้ 0.5 เหมือนกันแต่ใส่ความเข้มคนละโทนกันนะครับ มาใช้จะได้ไม่งงเวลาหยิบมาอ๋อมาดูอ๋อเป็น HB เป็น B เป็น 4B เป็นอะไรแบบเนี้ยท่อก็เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ คลิปก็เป็นแบบนี้ ส่วนการเปลี่ยนไส้ก็คือดึงออกทางด้านท้ายจะเป็นปลอกครอบนะครับ ดึงยางลบออก อันนี้ไม่มีตัวเคลียร์ไส้มาแล้วก็ใส่ไส้กลับเข้าไปนะครับยางลบนี่ก็ใช้งานได้ด้วยนะ ปิดกันไส้หลุดออกมานะครับ แล้วปิดฝาครอบลงไป ส่วนการ service นะครับ ก็คือขันหัวออกเลยนะครับ จะเป็นฝาครอบเป็นโลหะนะครับ อลูมิเนียม ปลอกก็เป็นปลอกอลูมิเนียมเหมือนกัน มี grip ยางมาด้วยนะครับ แล้วก็ท่อด้านในเป็นพลาสติก เขาก็จะมี mark บอกไว้ สติกเกอร์นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะเคลียร์ไส้แจมนะครับ ไส้มันติดค้างอะไรก็สามารถจะเคลียร์ออกมาได้นะครับ ใส่กลับเข้าไปก็ดันกลับเข้าไปให้ตรงกับ marking สมมุติผมเอา HB นะครับ ล็อกไว้แบบนี้ก็นำหัว กลับเข้าไปแล้วขัน ปิดกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ แค่นั้นเลยก็สามารถจะใช้งานได้ แล้วก็เวลาเราดันเนี่ยกลไกเขาจะทำงานแบบนี้นะครับ มันจะมีบ่าล็อกเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราดันบ่าล็อกมันจะถูกคลิปดันเอาไว้ คลิปก็จะลดตัวลงทำให้หัวดินสอยืดออกมาแล้วค้างกดออกมาได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรา บีบคลิปกลับยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ตัวไส้เนี่ยจะถูกดันถอยหลังกลับนะครับทำให้ท่อหดกลับเข้ามาข้างในนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ก็เป็นดินสอกดนะครับที่ราคาเริ่มแพงจะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า 200 ปลายปลาย300 กลางๆนะครับ ราคาเริ่มแพงแต่ก็มีผลกับการใช้งานเยอะนะ เพราะว่าวัสดุที่ดีนะครับ grip ที่มั่นคงทำให้เขียนขีด หรือว่าร่างแบบได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้ยาวนะ เพราะว่าเป็นโลหะนะ น้ำหนักก็จะมีประมาณนึงนะครับ นี่คือ Pentel GraphGear 1000 นะครับ 3 ขนาดนะ จริงๆมันมี 04 กับ 05 ด้วย แต่ผมไม่ได้นำมารีวิวให้ดู เพราะว่าหาไม่เจอนะครับ 04 ยังไม่ได้ซื้อ 05 ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ หาไม่เจอนะครับ ชอบกันก็ลองตามลิงก์ไปซื้อไปสั่งกันเองนะครับ ผมแค่มารีวิวให้ดูนะครับ บางคนไม่ชอบดีไซน์ grip แต่มันจับดีนะ มันนูนขึ้นมานะครับ แล้วมัน นะครับ ก็พัฒนาต่อมาจาก Graph Gear 500 นะครับ ก็คืออันนี้เป็นรุ่นที่ถูกกว่า 100 กว่าบาทเอง 150 บาท อันนี้ 200 ปลายๆถึง 300 นะ เพราะว่านี้เป็นพลาสติก เป็นอลูมิเนียม ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย แล้วคลิปหดได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ รีวิวไปแล้วไปดูย้อนหลังใน playlist ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.